สวัสดีครับ วันนี้พี่มากับอีกหนึ่ง Comment นะครับ ปัจจุบันใช้กล้อง Canon ที หก ไอ Rebel อยู่ครับ อยากจะขยับไปที่ดูไว้มี เอ เจ็ด อาร์ Mark ทรี มือ สอง กับ Canon R แปด มือ หนึ่ง ควรไปทางไหนดีครับ ซึ่งตัว Canon ที หก ไอ Rebel เนี่ยนะครับ ถ้าในบ้านเรานะครับที่รู้จักกันก็คือตัว Canon เจ็ดห้าศูนย์ ดี นะครับ ซึ่งกล้องตัวนี้ก็เปิดตัวมาเมื่อตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับอีก สอง ตัวนะครับ ตัว อาร์ เจ็ด Mark ทรี เนี่ยเปิดตัวปี สองพันสิบเจ็ด ก็ สอง ปีหลังจากตัว ที หก ไอ Rebel ออกมานะครับ แล้วก็ส่วนตัว Canon R แปด นะครับ เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ถ้านับอายุก็ตัว ที หก ไอ Rebel นี่ก็ประมาณ สิบเอ็ด ปีนะครับ ส่วน เอ เจ็ด อาร์ Mark ทรี นะครับ ก็ประมาณ เก้า ปี ส่วนตัว อาร์ แปด เนี่ยก็ประมาณ สาม ปีนะครับ ตัว อาร์ แปด เนี่ยของ Canon ก็คือเป็นตัวที่ใหม่ที่สุดแล้วนะครับ ซึ่งถ้าสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะเลือกกล้องใหม่มาก่อนนะครับ พี่ว่าคนส่วนมากด้วยแหละ ก็คือคนที่ชอบแบบตามเทคโนโลยีอะไรเงี้ย ตัวไหนใหม่กว่าก็ตัวนั้นชนะอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องของความใหม่นะครับ ตัว อาร์ แปด ก็ยังไงก็ชนะอยู่แล้วนะ เปิดตัวปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็ใหม่กว่าตัว เอ เจ็ด อาร์ Mark ทรี ถึง หก ปีนะครับ ถ้าใครเลือกความใหม่ก็คือต้องเลือก อาร์ แปด อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าใครที่ให้ความสำคัญหรือนึกถึงฟังก์ชันการใช้งานนะครับ อาจจะลังเลใจนิดนึง เหมือน Comment เนี่ยนะครับว่าจะเลือกตัวไหนดีระหว่าง เอ เจ็ด อาร์ Mark ทรี แต่ก็จะมีข้อแม้ว่าเก่ากว่าถึง หก ปีนะครับ ระหว่าง อาร์ แปด ซึ่งอาจจะไม่มีฟังก์ชันบางอย่างที่ตัว เอ เจ็ด อาร์ Mark ทรี มีนะครับ ลองมาดูว่าทำไมตัว เอ เจ็ด อาร์ Mark ทรี ที่เก่ากว่าถึง หก ปีเนี่ยถึงน่าสนใจนะครับ ซึ่งสิ่งที่ เอ เจ็ด อาร์ Mark ทรี เหนือกว่านะครับ อย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของ resolution นะครับ อันนี้เห็นได้ชัดมากนะครับ ตัว เอ เจ็ด อาร์ Mark ทรี เนี่ยมี resolution หรือความละเอียดสูงถึง สี่สิบสอง ล้าน ถึงแม้จะเป็นกล้องเมื่อ เก้า ปีที่แล้วนะครับ ซึ่งเขาเป็นกล้องในตระกูล เอ เจ็ด แล้วก็เป็น ซี ดี อาร์ ก็คือเป็นตัว High Resolution นะ ก็คือเป็นตัวที่มี resolution สูง แล้วก็เป็นเจนที่ สาม ก็คือเป็น R รุ่นที่ สาม นะครับ ซึ่งคุณสมบัติพิเศษของเขาก็คือเป็น High Resolution ก็อย่างที่บอกไปคือ สี่สิบสอง ล้าน เป็น Full Frame ด้วยนะครับ ส่วนตัว อาร์ แปด เนี่ยความละเอียดหรือ resolution เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ล้านนะครับ แล้วก็เป็นกล้อง Full Frame เหมือนกัน แต่ถ้าใครเน้นในเรื่องของ resolution ที่สูงกว่ามากกว่าอะไรเงี้ย ตัว เอ เจ็ด อาร์ Mark ทรี ก็เป็นกล้องที่มีความละเอียดหรือมี resolution ที่สูงกว่านะครับ แล้วก็ส่วนอย่างที่สองอย่างถัดมา อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่หลายๆคนรู้สึกว่าเป็นข้อได้เปรียบสำหรับกล้องที่มีนะครับ ก็คือในเรื่องของระบบกันสั่นนะครับ ซึ่งตัว เอ เจ็ด อาร์ Mark ทรี เนี่ยมีระบบกันสั่นในตัวแบบ IBIS นะครับ ซึ่งของ อาร์ แปด ของ Canon เนี่ยไม่มีนะครับ ซึ่งพี่เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยต้องการระบบ IBIS ใน body มากๆนะครับ ซึ่งพี่ว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นข้อได้เปรียบมากๆของตัว เอ เจ็ด อาร์ Mark ทรี นะครับ และพี่เชื่อว่าถ้าตัว อาร์ แปด มีนะ ถ้าตัว อาร์ แปด มี IBIS เนี่ยคำถามเนี่ยอาจจะไม่มีก็ได้ อาร์ แปด อาจจะถูกเลือกไปแล้วก็ได้นะครับ แล้วก็อย่างถัดมาข้อที่ สาม ก็คือในเรื่องของช่องมองภาพนะครับกล้องทั้งคู่เนี่ยเป็น mirrorless full frame นะครับซึ่งช่องมองภาพก็จะเป็นแบบ อี วี เอฟ นะครับช่องมองภาพของตัว เอ เจ็ด อาร์ Mark ทรี เนี่ยจะมีความละเอียดที่สูงกว่านะครับอยู่ที่ สามจุดหก ล้าน ส่วนช่องมองภาพของตัว อาร์ แปด เนี่ยความละเอียดอยู่ที่ สองจุดสามหก ล้านนะครับก็จะน้อยกว่าแบบล้านกว่าๆแล้วก็ถัดมาก็คือในเรื่องของ Speed Shutter นะครับอันเนี้ยตั้งแต่สมัยกล้องฟิล์มแล้วนะสิ่งที่หลายๆคนมองก็คือในเรื่องของ Speed Shutter ที่เร็วที่สุดที่กล้องสามารถทำได้นะครับซึ่งถ้าในยุคก่อนเนี่ยอย่าง เค พัน อะไรเงี้ยถ้าใครทันนะครับกล้องฟิล์มเนี่ย เค พัน นี่คือ Speed Shutter ที่เร็วที่สุดก็คือ หนึ่งต่อพัน วินาที แล้วก็ถ้าดีขึ้นมาหน่อยอย่างพวก เอฟ เอ็ม ทู หรือรุ่นอื่นๆที่โปรขึ้นมาอาจจะมี Speed Shutter ที่เร็วขึ้นเป็น หนึ่งต่อ สี่พัน หนึ่งต่อ แปดพัน อะไรเงี้ยนะครับซึ่งตัว เอ เจ็ด อาร์ Mark ทรี เนี่ย Speed Shutter ที่เร็วที่สุดนะครับทำได้ที่ หนึ่งต่อ แปดพัน วินาทีนะครับส่วนของ อาร์ แปด เนี่ย Speed Shutter ที่เร็วที่สุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งต่อ สี่พัน วินาทีนะครับ ส่วนข้อที่ ห้า พี่ว่าถือว่าเป็นจุดด้อยหรือเป็นข้อจำกัดของตัว อาร์ แปด เลยก็ว่าได้นะครับก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับซึ่งแบตเตอรี่ของตัว อาร์ แปด เนี่ยต่อแบตเตอรี่หนึ่งก้อนสามารถถ่ายภาพได้ สองร้อยเก้าสิบ ภาพ ถ้านับว่าเป็นกล้องรุ่นใหม่นะครับถือว่าทำได้น้อยมากนะครับซึ่งของ เอ เจ็ด อาร์ Mark ทรี เนี่ยต่อแบตเตอรี่หนึ่งก้อนนะครับสามารถถ่ายภาพได้ หกร้อยห้าสิบ ภาพ ซึ่ง สองร้อยเก้าสิบ ภาพนี่ถือว่าน้อยมากนะครับยังไม่ถึงครึ่งอ่ะ แล้วก็ส่วนข้อที่หกนะครับอันนี้ถือว่าเป็นออปชันพิเศษสำหรับกล้องที่ระดับมืออาชีพแล้วกันนะก็คือในเรื่องของช่องเสียบการ์ดนะครับของ เอ เจ็ด อาร์ Mark ทรี มีช่องเสียบการ์ดให้สองช่อง ส่วนตัว อาร์ แปด ของ Canon เนี่ยมีช่องเสียบการ์ดให้ช่องเดียวนะครับทีนี้มาทางฝั่งของ Canon อาร์ แปด บ้างนะครับสำหรับคนที่ชอบกล้องใหม่ ข้อได้เปรียบหรือข้อดีข้อแรกก็คือในเรื่องของความใหม่นี่แหละเพราะว่าตัว อาร์ แปด เนี่ยก็เพิ่งเปิดตัวมาได้ สาม ปี ก็ยังถือว่าเป็นกล้องใหม่อยู่ เอาง่ายๆก็คือมีความใหม่กว่า ซึ่งตัว เอ เจ็ด อาร์ Mark ทรี เนี่ยก็มีอายุนานแล้วนะครับ ตั้ง เก้า ปี อันนี้ก็ถ้าเราจะซื้อมือสอง เราจะใช้มือสองเนี่ย ถ้าเราจะหาก็ต้องเลือกกันนิดนึงนะครับ ซึ่งนี่แหละความยากตรงที่เราจะหากล้องมือสองที่ไว้ใจได้ เชื่อใจได้ หรือแบบในราคากับสภาพที่เรารับได้หาได้ง่ายแค่ไหน อันนี้ก็คือความยากอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเราจะเลือกซื้อกล้องมือสองก็ต้องระวังในหลายๆเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชัตเตอร์เขาเยอะแค่ไหน ปุ่มปรับต่างๆนะครับ ระบบต่างๆเนี่ยยังสมบูรณ์อยู่ดีหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งข้อแม้หนึ่งข้อจำกัดที่เราต้องดูที่เราต้องระวังนะครับ ก็คือการเลือกซื้อกล้องมือสองนี่แหละ ซึ่งพี่เคยทำคลิปไว้นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ดูแล้วกันว่าวิธีการเลือกซื้อกล้องมือสองเนี่ยเพื่อให้ได้กล้องแบบถูกใจเนี่ยพี่มีวิธีเลือกยังไงนะครับ ส่วนข้อที่สองก็คือในเรื่องของช่วงของค่าความไวแสงนะครับของ อาร์ แปด เนี่ยด้วยความที่เป็นกล้องใหม่ ส่วนมากกล้องรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะมีความสามารถในการจัดการเรื่อง noise ได้ดีขึ้นนะครับซึ่งก็จะมาพร้อมกับค่า ไอ เอส โอ ที่สูงขึ้น ซึ่งช่วงของค่า ไอ เอส โอ ของตัว อาร์ แปด เนี่ยก็จะมีช่วงที่กว้างกว่า ไอ เอส โอ ที่ต่ำที่สุดเนี่ยทำได้เท่ากันที่ หนึ่งร้อย นะครับแต่ ไอ เอส โอ ที่สูงที่สุดเนี่ยของ อาร์ แปด นะครับในค่า ไอ เอส โอ ปกติเนี่ยทำได้สูงถึง หนึ่งแส สองพันสี่ร้อย ถือว่าสูงมากนะครับ ส่วนตัว เอ เจ็ด อาร์ Mark ทรี นะครับ ไอ เอส โอ ที่สูงที่สุดนะครับอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน ต่างกันเยอะมาก ส่วนพอขยายแล้ว ไอ เอส โอ ที่ต่ำที่สุดนะครับก็ทำได้เท่ากันที่ ห้าสิบ นะครับ ส่วนค่า ไอ เอส โอ ที่สูงที่สุดเนี่ยของ อาร์ แปด นะครับทำได้ที่ สองแสนสี่พันแปดร้อย นะครับ ส่วนของ เอ เจ็ด อาร์ Mark ทรี เนี่ยทำได้ที่ หนึ่งแสนสองพันสี่ร้อย นะครับ ส่วนข้อที่ สาม นี่พี่ว่าถ้าเราเคยชินกับกล้องที่เป็นจอแบบ Vari Angle มานะครับตัว อาร์ แปด ก็ถือว่าเป็นกล้องที่เหมาะกับเรามากกว่านะครับเพราะว่า อาร์ แปด เนี่ยเป็นจอแบบ Vari Angle ขนาด สาม นิ้วนะครับแล้วก็มีความละเอียดที่สูงกว่าด้วยนะครับความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งจุดหก ล้านนะครับแต่จอของ เอ เจ็ด อาร์ Mark ทรี เนี่ยเป็นจอที่เป็น tilting อยู่ข้างหลัง ไม่สามารถ flip มาข้างหน้าได้ด้วยนะก็คือ flip แค่อยู่ข้างหลังเนี่ย นะครับซึ่งพี่ว่าถ้าเราใช้จอแบบ Vari Angle มาแล้ว อย่างตัว ที หก ไอ Rebel เนี่ยพอเรามาใช้จอแบบ tilting ของตัว เอ เจ็ด อาร์ Mark ทรี เนี่ยพี่ว่าอาจจะมีความรู้สึกแบบไม่ถนัดไม่เคยชิน ไม่คุ้นชินนะครับซึ่งจอของ เอ เจ็ด อาร์ Mark ทรี เนี่ยก็เป็นจอขนาด สาม นิ้วเหมือนกัน แต่เป็นจอแบบ tilting นะครับความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ล้านนะครับ ส่วนข้อที่สี่นะครับก็คือในเรื่องของวิดีโอนะครับทั้งคู่สามารถถ่ายวิดีโอได้ โฟร์ เค เหมือนกัน แต่ด้วยความเก่าของตัว เอ เจ็ด อาร์ Mark ทรี นะครับเขามี limit ในการถ่ายนะครับเขาจะถ่ายได้แค่ สามสิบ นาทีแล้วก็ตัดนะครับส่วนตัว อาร์ แปด เนี่ยเขาจะถ่ายแบบ Unlimit นะครับซึ่งถ้าเป็นกล้องรุ่นใหม่ๆเนี่ยในการถ่ายวิดีโอส่วนมากก็จะเป็น Unlimit กันหมดแล้วนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งของตัว เอ เจ็ด อาร์ Mark ทรี นะครับข้อที่ ห้า ก็จะต่อเนื่องมาจากเรื่องของวิดีโอเหมือนกันนะครับซึ่งถ้าใครรู้สึกว่าอาการ blitting ของเลนส์เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่เข้าตาไม่ถูกใจอะไรเงี้ยพี่ว่าตัว อาร์ แปด ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะเพราะว่าเขามีตัว Lens Blitting Correction มาให้นะครับซึ่งตัว เอ เจ็ด อาร์ Mark ทรี เนี่ยยังไม่มีก็อย่างที่บอกไปก็คือกล้องรุ่นเก่าๆส่วนมากฟังก์ชันนี้ก็ไม่มีให้นะครับแต่ถ้าเราไม่ซีเรียสนะพี่ว่าตัวฟังก์ชัน Lens Blitting เนี่ยก็เหมือนเป็นฟังก์ชันเสริมที่ไม่ได้จำเป็นนะครับสำหรับพี่พี่ก็รู้สึกว่าไม่ได้จำเป็น แต่ถ้าใครรู้สึกว่าแบบต้องการนี่นะพี่ว่าตัว อาร์ แปด ก็ได้เปรียบในเรื่องนี้มากๆนะครับ แล้วก็ข้อที่ หก ก็คือในเรื่องของจำนวนจุดโฟกัสนะครับ เอ เจ็ด อาร์ Mark ทรี เนี่ยมีจำนวนจุดโฟกัสที่น้อยกว่านะครับอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบห้า จุด ซึ่งกล้อง Sony ในในยุคในรุ่นเวลานั้นนะครับส่วนมากจำนวนจุดโฟกัสเขาอยู่ประมาณนี้นะครับ สี่ร้อยยี่สิบห้า จุดมาหลายตัวนะครับอย่างที่พี่ใช้อยู่นี่เหมือนกัน แซด วี สิบ นะครับก็ สี่ร้อยยี่สิบห้า จุด แต่เขาก็จะมีฟังก์ชันอื่น ๆ ที่มาเติมเต็มอยู่แล้วอย่างระบบ tracking ต่าง ๆ นะครับ ซึ่งจำนวนจุดโฟกัสของ อาร์ แปด เนี่ยมีมากกว่าเยอะเลยนะครับ ตัว อาร์ แปด เนี่ยมีจำนวนจุดโฟกัสอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบสาม จุด แล้วก็มีระบบ tracking ที่มากกว่าด้วยนะครับ มีหลากหลายกว่านะครับ อย่างตัว tracking Velocle อะไรเงี้ยที่ตัว เอ เจ็ด อาร์ Mark ทรี ไม่มีนะครับ แต่ถ้า tracking อื่น ๆ อย่าง tracking ดวงตา eye tracking อะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันนะครับ แค่ไม่หลากหลายเท่าตัว อาร์ แปด แค่นั้นเองนะครับ รวมถึงจำนวนจุดโฟกัสที่ไม่เยอะเท่าด้วยนะครับ ข้อดีหลักๆที่แต่ละตัวมีมากกว่าอีกตัวหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าส่วนที่เหลือก็มีอะไรที่เหมือนกันใกล้เคียงกันคล้ายๆกันนะครับอย่าง body นะทั้งคู่ก็เป็น Weather Seal เหมือนกันนะครับ ขนาดก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะ แต่ตัว เอ เจ็ด อาร์ Mark ทรี เนี่ยจะมีน้ำหนักที่มากกว่า ซึ่งพี่รู้สึกว่า body ของตัว เอ เจ็ด อาร์ Mark ทรี เนี่ยได้ความรู้สึกที่แข็งแรงกว่าตัว อาร์ แปด นะครับ ยังไงก็ถ้าจะซื้อนะครับ แนะนำให้ไปลองจับทั้ง สอง ตัวดูก่อนว่าเข้ามือเราไหมนะครับ จับแล้วรู้สึกยังไง โดยเฉพาะในเรื่องของจอของตัว เอ เจ็ด อาร์ Mark ทรี นะครับ ลองไปดูว่าถ้าเป็นจอแบบ tilting เนี่ยเราโอเคไหมนะครับ คลิปนี้น่าจะเพียงเท่านี้นะครับ คิดว่าน่าจะได้คำตอบในใจแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าหากใครมีคำถามอะไรก็สามารถถามได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ